อะไรอ่ะ โอเค Good evening, ladies and gentlemen. We have another extremely exclusive interview, okay, with one student who bring the greatest joy and fortune to Fast English. May I introduce เชิญคุณหมอนะครับกรภัทรตบมือหน่อยครับ คุณกรภัทรครับ มาแล้วนะจากนะครับ Columbia University ชื่ออะไรครับ
ชื่อกรภัทรมยุราสาครครับ
โอเคจบจากไหนมาครับ
จบจุฬาครับจุฬาลงกรณ์เมื่อหลายสิบปีที่แล้ว
โอ้ย แต่เพิ่งจบอะนะตลกก็คือว่าอาจารย์ว่าอาจารย์เพิ่งจบนะฮะ นี่คือthe point of jokes anyway นะครับ จบสาขาอะไรจุฬามีตั้งหลายสาขาสาขาครุศาสตร์เหรอครับ
จบผู้เชี่ยวชาญด้านเรียกว่าเวชศาสตร์ครอบครัวฮะ
อะไรนะฮะ จบแพทย์โอเคนะครับ <laughs> โอเค anyway แล้วก็เป็นหมอเบาหวานนะฮะ ใครมีญาติโกโหติกาตัวเองเป็นเบาหวานมาปรึกษาได้นะครับ ก็ภาษาอังกฤษเนี่ยจำเป็นมากในการที่อาจารย์บอกทำให้เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติและเปลี่ยนอะไรตระกูลนะฮะ อยากทราบว่าเคยสอบ TOEFL บ้างไหมครับ
ไม่เคยครับ
โอเค โอเค
เคยครั้งเดียว
เคยครั้งเดียว
เคยแต่ก่อนหน้านี้ไม่เคย
ก่อนหน้านี้ไม่เคย โอเคแค่สอบครั้งแรกนะครับ ก็เฉี่ยวไปนิดนึงก็คือ reading comprehension เต็ม30ได้กี่คะแนนครับ
ได้26ครับ
ตบมือหนะครับ 26 คะแนนมาแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็มีเทคนิคทั้งสองสามประการอะไรบ้างในการแนะนำ26ถือว่าสูงมากนะฮะถ้า 25 up นี่คือสูงมากละ โอเค 26 นี่ A บวก
ก็พยายามจะมาเข้าคลาส reading ของอาจารย์บุญชัยทุกครั้งฮะเพราะว่าแต่เดิมก่อนที่จะมาที่นี่เนี่ยคลาส reading เราก็รู้กันอยู่ว่าอาจารย์เขาจะมีอะไรเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแทรกอยู่ตลอดบางทีก็ออกนอกเรื่องไปบ้างนะฮะบางทีเราก็อยากจะทำข้อสอบให้จบในเวลาเราบางทีเราก็หงุดหงิดนะฮะแต่ว่า
<laughs> It's time to remove the microphone <laughs> in order to play safe. โอเคไม่ต้อง
แต่ว่าพอระยะหลังเราเริ่มค้นพบแล้วว่าการสอนอาจารย์คือการสร้างภาพนะฮะฉะนั้นการมาเรียนเนี่ยคืออยากให้ทุกคนมาเรียนแล้วก็สร้างภาพตามคืออย่าไปเน้นว่าทำถูกหรือทำผิดพยายามสร้างภาพตามไปเรื่อยๆเพราะว่าเวลาในการทำข้อสอบเนี่ยการสร้างภาพสำคัญมากเพราะว่าการสร้างภาพทำให้เราไม่ต้องกลับมาอ่านโจทย์ซ้ำ
พูดดีมากแล้วก่อนมาเรียนนี่มีภาพไหมเวลาอ่าน
ไม่มีเลยฮะอ่านตรงๆเลยฮะ
ไม่มี มาเลยตรงๆเลยนะฮะ นี่ถือว่าเป็นนะครับ the product of fast English education โอเค แล้วก็สรุปก็คือพยายามมาอย่าขาด และขณะที่อาจารย์พูดเรื่องในหรือนอกประเด็นอะไรเงี้ย ก็กรุณาสร้างภาพตามไปด้วยนะฮะ เพราะสิ่งนี้จะเป็น skill ที่เอาไป apply ในการสอบ โอเค มีอย่างอื่นอีกไหมการอ่าน แล้วมีศัพท์ไหมจำศัพท์ได้บ้างครับปะ
ก็ จำศัพท์ได้บ้างฮะประมาณสักตอนในช่วงนั้นประมาณ60%
โอเค แล้วมีศัพท์ที่อาจารย์บุญชัยสอนปรากฏในข้อสอบบ้างไหมครับ
อ๋อมีฮะหมดเลยครับ
ทั้งหมดเลยตบมือดรบุญครับตบหน่อยครับโอเค ไม่เลวนะ แล้วก็เวลาทำข้อสอบนี่ก็คือทำให้สร้างภาพแล้ว skim scan แล้วก็จนจบเลยไม่ต้องมาเอากลับไปอ่านไปอ่านมาตลอดไหม
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องเลยโอเคนะครับ
ครับก็คือในการสร้างภาพเนี่ยเนื่องจากประโยคที่เขา reading ที่ให้มาเนี่ยเขาจะตัดเป็นส่วนๆเพราะฉะนั้นภาพบางภาพจะหายไปถ้าเกิดเราสร้างภาพเนี่ยแม้ประโยคมันจะหายไปเราก็ยังเข้าใจมันจะมีความต่อเนื่องของมัน
Feeling อันที่หนึ่งที่อาจารย์เกิดตอนนี้คือรู้สึกว่าเขามี maturity สูงอาจารย์ฮะ เขาพูดรู้สึกน่าเชื่อถือมากอาจารย์พูดเราต้องพยายามโอเค <laughs> เอา to try โอเค listening comprehension เต็ม30ได้กี่คะแนนครับ
ได้25ครับ
ตบมือหน่อยครับ เป็นยังไงฟังมีภาพไหมขณะที่ฟัง
มีภาพครับ
มีเทคนิคอะไรบ้างในการที่จะช่วยเพื่อนชาวโลกเราเนี่ยdevelop listening comprehension skill
ก็ใน listening skill เนี่ยหลักการของเขาคือว่าเขาจะตรวจสอบแล้วว่าเวลาเราเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยเขาเนี่ยเราฟัง professor รู้เรื่องไหม
ต้อง
นะฮะเพราะฉะนั้นการฟังของเราเนี่ยที่ผมฝึกก็คือการฝึกฟังการเรียนการสอนซึ่งในซีดีที่อาจารย์บุญชัยให้ก็มีอยู่แล้วนะฮะพยายามฝึกฟัง ภาษาที่มันเป็นหลักภาษาทางการมากๆนะเพราะเวลาเราเข้าไปดูเรียนถ้าเกิดว่าเราไม่ฝึกตรงนี้เราก็ฟังไม่รู้เรื่อง
Academic English ใช่ไหม
ครับ
โอเคแล้วก็เรียนกับเซฟานดีไหม
เรียน speaking ดีครับเพราะว่าการเรียน speaking ทำให้เรา
ชิน
ชินกับภาษาlistening นะฮะทำให้เราครับทำให้เราชินกับภาษาที่เขาพูดแล้วก็ความเร็วที่เขาพูด
listening ความเร็วนะถ้าเวลาตอนที่สอบตื่นไหม
หมายถึง
ตื่นเต้นไหมว่าจะฟังออกไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> กินมาก รู้สึกอาจารย์วันนี้ไม่ขึ้นมาทัวร์เลยอะ I have to
คือไม่ตื่นเต้นครับแต่พยายามตั้งใจ
I think I'm panic.
ฟังที่สุดนะฮะ
โอเค
แล้วก็เผื่อว่าในช่วงสอบเนี่ยเคย
ตอนไม่ไหวละสอดสวดพระคาถาชินบัญชรหรือเปล่าครับตอนนั้น
สวดฮะสวดตลอดเวลาฮะถ้ามีเวลาว่าง
มาแล้วโอ้โหตลอดเวลาขนาดเป็นหมอซึ่งเป็น scientist โอเค
เพราะว่าระยะหลังที่เริ่มสวดคือแต่ก่อนไม่เคยสวดมาก่อน
อืมอืม
พอเริ่มสวดรู้สึกว่าตัวเองคุยกับคนไข้
รู้เรื่อง
ได้ดีขึ้นได้ดีขึ้น
<laughs> ไอ้ไรแน่โชคดีเขาหลุดบ้างนะ
ครับ
แต่ว่าอาจารย์ดูบอมาทัวร์ดูต่อ
คือคุยดีขึ้นแล้วก็
โอ้
เราเข้าใจประเด็นเขามากขึ้นเราก็รักษาเขาได้ดีขึ้น
โอ้นี่ this is the immediate effect of cultivation of concentration ใช่ป่ะความสามารถในการที่จะ cognitive ability เร็วขึ้น แล้วก็เข้าใจเร็วขึ้น แล้วก็ process information เร็วขึ้นนะฮะแล้วทำงาน more effectively ด้วยไหม
ดีขึ้นด้วยครับ
ดีขึ้นโอเค เก่งมาก แล้วก็มีเทคนิคอะไร โอเค ก็คือฟังเยอะๆ แล้วก็อย่าขาดชั้น
ครับ
ของวิธีเขาง่ายดีนะฮะ ธรรมชาติมากนะฮะ writing นี่ยากหน่อยใช่ป่ะ เพราะมันต้องมัน integrated writing แล้ว independent writing 30 นี่มันคนลำบาก เวลามันก็น้อยอะไรเงี้ยเออไม่รู้ว่าคุณกรภัทรได้กี่คะแนนครับ
ได้28ครับ
ตบมือดังๆนะครับ 28 Have you heard that เราอยากรู้เหลือเกินว่ามีเทคนิคอะไรบ้าง โอ้โห 28 นี่ร้ายมาก ก็คือ you can ครับ survive and excel definitely under the English speaking environment.
ก็ต้องส่ง writing ให้อาจารย์ตรวจด้วยครับเพราะว่าครั้งแรกผมส่งที่นี่ก็ได้
เออเป็นไง
F อาจารย์บุญชัยให้ F
ได้ F เหรอ ตบมือให้บุญชัยครับ ตบหน่อย โอ้โหที่จะไม่รู้มาก่อนได้ F จริงหรือเปล่าตกใจไหมตอนนั้น
ผมต้องจ่าย100ให้อาจารย์ด้วยครับ
ไปทำบุญแล้วสะเดาะเคราะห์เห็นไหม ทำให้ได้เป็นโคลอมเบียอยู่เห็นหรือเปล่านะได้ F จริงๆเลยเหรอตบมือให้คุณหมอครั้งหนึ่งครับโอ้น่ารักมากจะไม่รู้มาก่อนทำไมต้องตบมือคือไม่ครับยอมรับแต่อะไรครับพยายามที่จะหาวิธีการออกมาจากบ่วงบาศอันนี้โอ้มีทิชชู่ไหม ไม่รู้ว่าก่อนได้ F จริงหรือเปล่าแล้วไงต่อแล้วรู้สึกไงตอนที่ได้
ครับ
F โอ้ฟังเยอะๆตื่นเต้นดี
ก็ไม่รู้สึกอะไรมากคือเรามาเรียน คือเรามาเป็นนักเรียนนะฮะถ้าเราทำเราเก่งแล้วเราก็ไม่ต้องมาแต่ถ้าเราไม่เก่งแล้วเรามีคนช่วยบอกว่าตรงไหนต้องแก้อันนี้ผมว่าดีกว่า
นี่เขาเรียกพุทธิจริตแล้วล่ะนะอาจารย์คิดว่าอยู่น่าจะซื้อจริต6ซื้อยัง
ซื้อสองเล่มแล้วครับ
สองเล่มอ๋อที่เหลือเข้าใจนัยยะนะ โอเคนะครับนี่คือตบมือครับนะครับที่พุทธิจริตแล้ว He was born to learn เกิดมาเพื่อที่เรียนนะ so what แล้วก็ส่ง ล่าสุดได้กี่คะแนนก่อนไปสอบ
ได้ 4.5 ครับ
4.5 ก็ถือว่าผ่านละนะแล้วก็ได้28ได้ดีใจไหม
โอ้ดีใจมากครับ
มีเทคนิคอะไรบ้างในการเขียนเก่งมากๆแล้ว28นะที่เก่งก็คือว่าหนึ่งพื้นฐานก่อนมาเรียนเนี่ยก็ไม่เก่งมากนะเต็ม10ให้ตัวเองเท่าไหร่บอกเลย
ได้ประมาณ3ครับ
3ได้ยินป่ะนี่แหละคนที่อาจารย์ไหว้ได้เหตุผลก็คืออะไรครับเราเลือกเกิดไม่ได้เลือกเลยครับสิ่งที่เราเป็นอยู่ไม่ได้แต่เราสามารถที่จะเลือกจะอะไร improve ตัวเองได้ใช่ไหม
ครับก็
writing มีเทคนิคอะไรบ้าง
เทคนิคก็คือว่าหนึ่งก็คือต้องฝึกเขียนนะฮะแล้วก็ต้องกำหนดเวลาว่าต้องส่งภายในต้องทำเสร็จภายในเวลาเท่าไหร่นะครับนอกจากฝึกเขียนแล้วเวลาใกล้ๆสอบต้องฝึกพิมพ์ถ้าเกิดว่าเรามีไอเดียแล้วเราพิมพ์ไปนั่งจิ้มใช้นิ้วชี้จิ้มอย่างเงี้ยครับทำยังไง
ว่าอาจารย์เหรอ
ครับครับ คือบางคนมีคือหมายว่าบางคนมีความรู้ความสามารถแต่ลังขาด skill ในการพิมพ์นิดเดียวแค่นั้นเองคะแนนเขาก็ต่างกันเยอะนะฮะเพราะฉะนั้น
ดีมากเลย
ในเมื่อมีเวลาแล้วเนี่ยการฝึกพิมพ์เมื่อว่างก็ควรจะพิมพ์นะฮะเวลาเราแชทกับเพื่อนก็ควรจะฝึกพิมพ์ด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็ข้อที่สองคือว่า
ใช่กับเพื่อน
เนื่องจาก writing เนี่ยในความเห็นผมผมเห็นเหมือนกับเพื่อนๆที่เคยได้คะแนน writing สูงๆหลายๆคนว่าเราควรที่จะเตรียมwriting ของเราก่อนที่จะเข้าห้องสอบ ครับ
หมายความว่าอะไรฮะ
หมายถึงเราสามารถที่จะเตรียมว่าเราจะใช้
เตรียมเรื่องอะไร
grammar อะไร คือในความเห็นผมเนี่ยการเขียน writing คือเขาต้องการประเมินว่าถ้าเราส่งรายงานให้ professor เมืองนอกเนี่ยเขาอ่านเรารู้เรื่องไหม
ถูกต้อง
รู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องเนี่ยไอเดียอาจจะไม่สำคัญเท่ากับ structure นะฮะบางทีเราเขียน
ต้อง
paragraph สับไปสับมาอย่างนี้ professor ก็อาจจะงงนะฮะเพราะฉะนั้นการเขียนในไอเดีย
นี่ก็ออกชัดมากนะฮะ paragraph นะฮะ
ครับครับ
เดี๋ยวจะมาวิ่งไปสู่กรรมมีจริงนะฮะ speaking นะฮะ paragraph ได้ยินนะฮะ paragraph ลมเริ่มออกจากหูนะ paragraph paragraph
ครับก็
เป็นวิธีการที่ทำให้สมาธิแกหายนะ จะได้ความเป็น maturity ลดต่ำลง <laughs> จะได้อาจารย์สามารถเลยครับ stand out
ก็ใน writing เนี่ยผมจะแบ่งความสำคัญเป็นหลาย ๆ อย่างนะฮะไม่ให้อะไรมากเกินไปหรือน้อยเกินไป ผมรู้ว่าเขาต้องการจะเช็คว่าเรามี grammar ไหม
ถูกต้อง
เราก็ใส่ grammar สูง ๆ ที่เป็น high power ไปหนึ่งประโยค อย่างเช่น
กันมาอาจารย์จำเป็นไหมอย่างเช่น
โอ้จำเป็นมากครับ
อะไรนะกินนี้
วันตอนที่ใส่เนี่ยใส่ not only but also แค่ inversion
อ๋อแค่นั้นเองนะ
แล้วผมรู้สึกว่า grammar inversion จุดเดียวเนี่ยคะแนนก็ขึ้นพอแล้ว
ถูกต้อง
ถ้าได้มากถ้าเกิดเติม
ถูกต้อง
grammar ไฮโซมากกว่านี้ก็คงไม่ได้แล้วครับ
ไฮโซ แต่ก่อนที่สอบอาจารย์เคยบอกในชั้นว่าตอนนั้นเขาเรียนอยู่ว่า collocation อยู่สุอยู่แม่นมากอาจารย์พูดป่ะครับในชั้น
พูดครับพูด
ตบมือดรบูดนะครับตบหน่อยครับผมบอกแล้วว่าเขาตอบได้ตลอด collocation พัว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 ตลอดเวลาได้ข่าวว่าซ้ำคอร์สด้วยใช่ไหม
ซ้ำหลายครั้งครับ
หลายครั้งมีประโยชน์ไหม
มีประโยชน์ครับเพราะว่า
ไม่เบื่อเหรอ
ก็เพราะว่ามันจะมีอะไร